สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับ T57 Heavy เป็น Heavy Tank Tier 10 ของอเมริกา Auto Load นะครับ ซึ่งใน map นี้อยู่ใน map Lake View แล้วก็ผู้เล่นก็คือคุณธนากร C45 นะครับ มีคนบ่นบอกว่าอยากดูคันนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็คุณธนากร C จัดให้ครับ จัดให้ครับมากับ Heavy Tank คันนี้ Auto Load สายดึกดำบรรพ์นะมานานแล้ว ในเกมนี้นี่อยู่ในห้อง tier 8 tier 9 tier 10 นะครับ คุณธนากรเกิดทางฝั่งใต้ แล้วก็มาเล่นลาย 2 ปีนขึ้นมาด้านบนเลยครับ ชะโงกหัวขึ้นมา ไม่เห็นใครนอกจากโบลาดคันเดิมนะอ่ะ มีคันหนึ่งครับ Leopard PTA Auto Load ครับ 4 นัด เท่าที่เห็นใส่อุปกรณ์มา3ชิ้นก็จะเป็นตัวปรับเสถียรม่วงนะครับ พัดลม แล้วก็ อะไรชิ้นหนึ่ง จำไม่ได้นะ <laughs> จำไม่ได้ จอนอยู่ตรงนั้นครับ ขึ้นมาจากหลังหิน มีจอนด้วยนะในเกมนี้ข้างละ1คันเท่านั้นนะครับ ขึ้นมาจ่อยิงนะครับ อีกชิ้นหนึ่งที่ใส่มาน่าจะเป็นเทอร์โบนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเทอร์โบพัดลมแล้วก็ ปรับเสถียรแต่ว่าเป็นของม่วงหมดเลยนะ กดหัวลงมาครับ1นัดเข้าไปที่ Leo PTA ครับ2นัดยังนิ่งครับและเรียบร้อยครับ3นัด เก็บไปแบบ ง่ายๆ easy easy นะ1 kill ครับคือเขาโดนยิงแล้วทำไมเขาไม่หนีก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โดนเก็บไปแบบง่ายๆเลยฮะโดนยิงนัดหนึ่งก็ไม่หนีนะ3นัดเรียบร้อยครับกลับลงรถสิครับ รออะไร ไปครับดันครับ โบลาดน่าจะเพ่นไปแล้วนะ ไม่เพ่นก็โดนแน่ๆครับถ้าไม่เพ่นอ้าวยังอยู่จริงๆครับ1นัดเข้าไปครับ2นัดเข้าไปครับ3นัดครับแท็กครับและเรียบร้อยแน่นอนครับนิ่มๆอีกแล้วครับ2คิวแม่ ฝั่งตรงข้ามนี่คือแบบ ไม่ค่อยจะหนีกันนะ อย่างนี้ก็สบายครับ4นัดก็สบายดีครับ <laughs> นัดหนึ่งก็500 4นัด 2,000 เรียบร้อยครับเป็นใครก็เรียบร้อยครับแล้วเห็นจอนครับ Object 261ครับเพื่อนยิงไป1นัด คุณธนากรซีแหมจะเล่นบอซิกอยู่เมื่อกี้ไม่ทันครับ ไม่ทันเพื่อนครับไม่เป็นไรครับทางขวามือมีT30และชาฟูตัวครับนัดแรกเข้าหัวแท็กน่าจะโดนครับ ล็อกป้อมครับแล้วบลายเข้าไปนัดที่2นัดที่3โอ้ลักษณะนี้โดนเต็มครับน่าจะโดนเต็มนะ <laughs> เลือดโผล่มาอีกทีนึงเกือบตายนี่เรียบร้อยแน่นอนนะ ไม่รู้ว่าได้มาอีกเท่าไหร่นะ เหลี่ยมเดิมครับ เป็นเหลี่ยมสวยๆนะที่มีพุ่มบังให้แต่ว่าตอนนี้ชะโงกมาเต็มตัวแล้วนะครับ พร้อมยิงฮะใครโผล่มานี่โดนแน่ๆ4นัดพร้อมยิง มีเพื่อนบลายไปข้างหลังครับ ตรงนั้นเท่าที่เห็นนี่3คันนะครับ3คัน กาดคันหนึ่งครับโอ้โหคมนัดนี้คมครับ คมเลยฮะซัดเข้าไป400 T30 คันหนึ่งอ้าวตรงนี้ครับ G ซอ 1,800 ครับล็อกเป้ายิงครับ2นัดเข้าไปแล้วอีกนัดหนึ่งครับ โอ้โหเกือบตายครับ เกือบตายครับ ถอยมาโหลดครับอ้าวบล็อกได้ครับ บล็อกชาฟูตัวได้ด้วยนะฮะ สกอร์6เท่าครับตอนนี้ ทางขวามือใกล้ๆนี่เป็น M60 เขาวิ่งเข้ามาแปะ ไกลๆครับ G ซอ 1,800 ครับเรียบร้อยไปแล้วก็มี SHPK ยิงเข้ามานัดหนึ่งครับ200 กว่า โอ้ยังบล็อกได้อยู่นะครับบล็อกการ์ดได้ โหลดใหม่ครับ โหลดไวอยู่แล้วนะ4นัดนี้โหลดประมาณ20วิเท่านั้นเอง ข้อเสียคันนี้ก็คือเป้ามันใหญ่นะครับต้องคุมเป้าดีๆหน่อย เราที่เห็นนี่คุณธนากรซีเอาตัวปรับเสถียรม่วงมานะครับแล้วก็ยังเป็นคำสั่งเสริมที่ คุมเป้าอีกต่างหากนะครับก็จะช่วยได้เยอะ ซึ่งมันก็จะไม่เปลืองช่องใหญ่นะครับช่องใหญ่ก็เอาไปใส่เทอร์โบใส่ตัวพัดลมเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ ชะโงกขึ้นมาครับ1นัดเข้าไปที่ M60 2นัดเข้าไป3นัดครับหัวแท็กด้วยแล้วก็อีกนัดนะครับเรียบร้อยครับ4นัดเผด็จศึก เรียบร้อยไปเนี่ย ได้มาเป็น4คิว โหลดใหม่ครับ4นัดสุดท้ายของลูกทองลูกฮีทนะครับ สกอร์8-7ตอนนี้ ใส่เทอร์โบมาก็ ทำให้คล่องตัวมากขึ้นนะครับ โหลดใหม่เป็นลูกปกติครับ หาเหลี่ยมยิง SHPDK และ T30 ครับ กลับมาที่เดิมนะกลับมาที่เดิม สกอร์9-7 แต่ว่าไม่มีคนวิ่งเข้าไปเปิดให้นะ ไม่มีคนเข้าไปเปิดให้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่เขาก็ดันเข้ามาที่ฐานเหมือนกันนะครับ คือทางฝั่งตะวันออกนี่ก็ ตะวันออกกับตรงกลางนี่ก็ดันเข้ามานะ ส่วนของเราก็ฝั่งตะวันตกก็ดันเข้าไปนะครับ มีคนเห็นที่30ครับ แต่ว่าไม่ทันแล้วถอยมาก็ไม่ทันแล้ว9เท่าครับไปไปมาๆนี่9เท่าเลยนะครับ คือตอนนี้เล่นดันกันเป็นนาฬิกานะฮะวนกันเป็นนาฬิกานะทางฝั่งขวานี่เขาก็ดันเข้ามาทางฝั่งซ้ายแล้วก็ดันขึ้นไป คุณธนากรนี่เหมือนจะกลับมาช่วยเดฟที่ฐานนะครับ ที่ฐานก็มีอยู่2คันที่คอยช่วยกันอยู่ก็จะเป็น183แล้วก็ CS52 LIS เท่านั้นนะครับ ซึ่งคนที่ดันมานี่จะเป็น Bisonte C45 คันหนึ่งแล้วก็จาก Last Spot ก็จะเป็น MX M454 นะครับ ก็เอาเรื่องอยู่สำหรับ M454 และ183 โดนเก็บไปเรียบร้อยครับ แม่ ตัดสินใจถูกครับคุณธนากรที่กลับมาช่วยเดฟนะครับ เพราะว่าทางนั้นบุกไม่ขึ้นแล้วด้วยนะครับบุกไม่ขึ้นแล้วด้วย กลับมาช่วยเดฟดีกว่า มาแล้วครับ Bisonte C45 แล้วก็มาพร้อมกับ MX M454 ครับ เข้ามาเต็มตัวแบบนี้ก็เรียบร้อยครับแหมหนึ่งนัดเด้งนัดที่2ได้แทร็กนัดที่3เด้งครับนัดที่4นัดสุดท้ายได้มานัดเดียวครับ4นัดได้มานัดเดียวแหม นี่ของจริงครับแข็งจริงนะครับแล้วเขาก็ สะบัดไปสะบัดมานะ เป็นงานอยู่นะครับ แหมเกือบ ไม่งั้นก็ได้อีกคิวนึงแล้วนะครับ เขาเข้าไปหลบหลังหินแล้วด้วยนะ แต่ว่าก็ทำให้เราได้ 1-1 กับบีซอนเต้ได้ครับ บีซอนเต้ จัดแหม่นัดนี้ไม่ได้เน้นครับนัดที่2เน้นเรียบร้อยครับ เหลืออีก2นัด เข้าเลยครับ คุณธนากรเข้าเลยไหม เลือดตัวเองเหลืออยู่ 473 ครับโอเคครับล่อครับโอ้โหเขายิงแล้วฮะโอเคครับ รีบยิงไปหน่อยครับแหมแต่ยิงยากจริงๆครับเหลือนัดสุดท้ายโหลดใหม่ครับโหลดเป็นลูกทองครับ สกอร์10-12ครับที่ฐานตอนนี้มีคุณธนากรคนเดียวแล้วนะครับ คนเดียวแล้วฮะ นอกนั้นเพื่อนอีก2คันนี้เขาก็ยังตั้งหน้าตั้งตาบุกกันอยู่นะทั้งที่มันยังบุกไม่ขึ้นนะ อ่ะมาครับ โอ้ยต้องรีบยิงครับเพราะว่าก็ดูกลัวโดนเหมือนกันนะ ขึ้นมาพยายามจะเล็งหัว ฝั่งตรงข้ามนี่ก็เป็นเหมือนกันเนี่ยปิดได้ค่อนข้างจะสนิท แต่ถ้าพลาดเมื่อไหร่ก็อ้าว SHPDK ด้านหลังครับ โอ้โหเขาเข้ามา support ดีเหมือนกันนะ เอาแล้วฮะ งานยากมาแล้วครับ งานยากมาแล้วครับคุณธนากร ต้องเข้ามาหลบครับ แล้วก็ บล็อกได้ครับต่างคนต่างบล็อกได้โอเคครับเห็น SHPK แล้วโอเคครับเก็บคันนี้ก่อนครับแล้วก็ SHPK โอ้โห นัดสุดท้ายเป้าใหญ่ๆเสี่ยงครับ แต่ก็ได้ผลอยู่ครับเก็บตรงนี้ double kill 2 kill เป็น7 kill โอ้โห ตัวเองนี่เกือบตายเหมือนกันนะ77เท่านั้นสำหรับเลือดที่เหลืออยู่ตอนนี้ แล้วเพื่อนก็เหลือแค่คนเดียวครับ CC1 Mark II กำลังจะโดนปูยี่ปูยำเนี่ยต้องวิ่งกลับเข้าไปช่วยเพื่อนอีกต่างหากโอ้โห บอกเลยงานนี้ เดอะแบกจริงๆนะครับเดอะแบกจริงๆ Hard carry นะ ไปครับ ดีว่ายัง เอาเทอร์โบมาช่วยวิ่งนะ เพื่อนก็ยังดีครับยังเก็บ Conqueror ได้อยู่นะครับแล้วก็จังหวะนี้ครับขึ้นมาพอดิบพอดีครับซัด2นัด T30 เรียบร้อยครับ แล้วโหลดใหม่ครับเป็นลูกปกติที่เหลืออีก3นัดเท่านั้นนะครับ3นัดเท่านั้นคันสุดท้ายครับชาลีเทียครับ รอโหลดนิดนึงครับ CC Mark II กำลังเข้าไปเปิดให้และเห็นแล้ว ชาลีเทียครับ แหม ออกมาสักหน่อยอ่ะโอเคนัดนี้ นัดที่2ได้อยู่ครับอีกนัดนึงครับ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับกดบอกเพื่อนเลยฮะว่าตอนนี้กระสุนหมดแล้วครับหมดเกลี้ยงครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากวิ่งชนอย่างเดียวครับ <laughs> นอกจากวิ่งชนอย่างเดียวจริงๆนะฮะ ช่วยเต็มที่แล้วนะครับเต็มที่ได้แค่นี้จริงๆ โอเคครับโอเคครับเพื่อนยังทำได้อยู่นะใช้ได้โอ้โห hard carry จริงๆเกมนี้ สนุกจริงๆนะเกมนี้เป็นเกมที่มันมากนะแบกกันมันจริงๆนะครับทั้งเกมรับเกมรุกนี่ได้หมดจริงๆสำหรับ T57 Heavy คันนี้นะครับก็ M แตกไปได้ เอ็ด Tanker นะครับได้เหรียญ Leadley Water เพราะว่า kill ไปทั้งหมด 8 kill ด้วยกันได้เหรียญนี้มานะครับได้ High Caliber ปืนกล้องใหญ่แล้วก็ Top Gun นะครับ6 kill ขึ้นไปได้เงินมา 100,000 กว่าๆนะครับแล้วก็ค่าประสบการณ์ 4,428 พันธบัตรอีก 7 ใบยิงไปเพียบนะหลายคันมากๆยิงไปทั้งหมด 8,802 damage นะครับ8 kill ด้วยกันค่าประสบการณ์ดิบ 1,476 ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแล้วก็ยิงไปทั้งหมด 36 นัดเข้าเป้า 33 เจาะเกราะ 27 นะครับ damage รวม 8,800 บล็อกไป 2,540 นะครับมี assist อีก 681 เป็นบัญชีธรรมดาด้วยนะหักค่าซ่อมไป 27,000 ค่ากระสุน 101,000 นะครับแล้วก็ยุทธปัจจัยอีก 20,000 นะครับค่ากระสุนแพงหน่อยเพราะว่ายิงไปจนหมดเลยหมดเลยทั้งลูกธรรมดาลูกทองหมดนะครับยิงจนหมดเลยก็งานนี้ก็ติดลบไป 56,000 แต่ว่าเป็นเกมที่สนุก มากๆนะแล้วก็เดอะแบกจริงๆนะวิ่งมาเดฟฐานวิ่งไปช่วยบุกวิ่งช่วยเพื่อนทั้งฝั่งเหนือฝั่งใต้โอ้โหสุดยอดมากๆสุดยอดมากๆขอบคุณคุณธนากร C45 ด้วยสำหรับคลิปมันๆแบบนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe Nicky TV ด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ